ผมกำลังเล่น map ตกปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก Minecraft และน่ากลัวที่สุดในโลก Minecraft เอส เอ็ม พี เช่นเดียวกัน แล้วทุกคนคงจะไม่เชื่อว่า ผมมาเจอกับอะไรบ้าง แล้วพวกคุณคิดว่าวันนี้เนี่ย ผมจะตกปลาได้ตัวอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ หนึ่งพัน แชร์ด้วย ถ้าไม่กดแล้วก็พวกคุณกระจอกโคตรๆพร้อมแล้วไปดู ผมไม่รู้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนจะตกปลาได้ตัวอะไร แต่เริ่มเลย นี่คือเบ็ดตกปลาที่แบบว่า unusual fishing นี่คือเบ็ดตกปลาที่ไม่ปกติ ตกเลย
เออได้เลยเพื่อนตกเลยเรื่องการตกปลาเดี๋ยวไว้ใจซูโรซูโรไม่เคยตกปลาแต่ตกน้ำ
โอ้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 เดี๋ยวเราทำไมผมเด้ง
อะไร
ทำไมผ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 มกระเด็นไปอ่ะเดี๋ยวแล้วข้างหน้าตัวอะไรเมื่อกี้โอ้โอ้ไม่
เอ้ยเอ้ ย ไอ้ดาว
โอ
ตัวอะไรตัวอะไรไม่รู้
้ นี่มัน Reaper ไอ้ฟ้า Reaper Reaper ไปแล้ว
อะไร Ripper Jack the Ripper
อ้าวหนีก่อนหนีก่อน
วันนี้
และเป้าหมายของผมก็คือตกปลาไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนาเบ็ดตกปลาและอุปกรณ์ต่างๆเพื่อมาล่า Reaper หรือลาเวนทาน หลังจากผ่านไปสิบนาทีตอนนี้เนี่ยผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแล้วภารกิจของเราอย่างเดียวเลยก็คือเราต้องหาปลาอุปกรณ์ที่แบบมาอัปเกรดเบ็ดตกปลาเราได้แล้วก็สร้างชุดเกราะหุ่นยนต์พร้อมไหมซูโร
อ่าป๊อปแล้วไอ้ดาวป๊อปแล้วดูเธอ
ถ้างั้นเรามาเริ่มตกปลาตัวแรกกันเลยผมหวังว่าเราจะได้ของดีนะมากินเบ็ดเลยเจ้าปลาน้อยผมเป็นเบ็ดตกปลาสีแดงด้วยโคตรเท่อย่างตึงเฮ้ยมาแล้วของผมมาแล้ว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 กินเบ็ดอ้าว
อ้าวโอ้ยปลาอะไรอ่ะอ้าว
โอ้ ยน่ารักไอ้ฟ้าคุณได้ปลาดอลลี่
ปลาเดี๋ยว ไอ้เรา ปลาดอลลี่มันเข้าไปในหัวเองแล้วเหรอ
เขาเรียกว่ายกไงเพื่อนยกปลาดอลลี่
โอ้ยกปลาดอลลี่เข้าไปในบ้านเข้าไปในปาก
แล้วเราก็สามารถเก็บปลาที่เราชอบเอ้าเอาปลาตาย
อ้าว อ้าว โอ้ยเราใจเย็น
ไม่ โอ้กำลังจะบอกเลยว่าเราสามารถเอาปลาที่เราชอบได้เดี๋ยวมาเก็บในคอลเลกชันตรงนี้ได้
คือเมื่อกี้มึงยกกูมึงจะเก็บไว้ในคอลเลกชัน
ไม่ปลามันตายปลากูตายไง
อ้าว
ไม่เป็นไรตัวที่สองมาคุณผู้ชม แล้วเอ็งแล้วเอ็งไม่ไม่ตกปลาหน่อยเหรอเพื่อน
เนี่ยเพื่อนตกปลาด้วยเบ็ดปีศาจ
แน่นอนแน่นอนวันนี้เนี่ยเราต้องแบบว่าฆ่าลาเวนทานให้ได้เว้ยถ้าฆ่าไม่ได้นี่คือเรากระจอกจัดเลยด้วย
ได้เพื่อน ใช่ตกปลาสองมือดีกว่ามือเดียว
ถูกต้องทุกคนคิดว่าเราจะได้ปลาตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ด้วยนะครับใครเชียร์พวกเรากดไลค์มาด้วย
ปลาซูโร
ขอเต่า ว้าวมาอีกแล้วตัวนี้ชอบชอบไปแล้วเพื่อน
โอ้โอ้ไปเลยไป
โอ้โหไม่ตายก่อนไหมเนี่ยไม่ตายหรอไม่ตายนะ
มัน
เอ๊ลงน้ำจุกรู มาแล้วคอลเลกชันแรกของเราขอตั้งชื่อแกว่าเอ่อลูกออสเป็นไงชื่อเท่ไหมเพื่อนลูกออส
โอ้เป็นชื่อที่ดีมากเลยเพื่อนศิลปะในการตั้งชื่อ เอ็ม วี พี เต็มสิบสุดยอดไปเลยที่สุดในโลกยืนหนึ่งยืนตึงยิ่งกว่ามีฮอก
เอ็งตกได้ตัวอะไรบ้างเนี่ยตกสักทีเหรอไอ้หนุ่ม
ไม่ได้อะไรเลยเพราะกูคือปลา จะไปลงตู้
ถ้ามึงทิ้งเบ็ดทำไมเนี่ยเอาเบ็ดไปโอ้ย เฮ้ย
ปลาตัวใหญ่
ทำไมเอ็งปลาได้ไกลกว่ากูได้ไงวะน่ะ เฮ้ยมาแล้ว ไอ้ป้าเบ็ด
อือ
เออเออเว้ย
ได้คุณได้มาแล้วปลาตัวใหญ่เท้าดู
อะไร เฮ้ยไอ้ป้านี่ขอไอ้ได้อะไรเนี่ย
กูฮะ
Demon Herring เอาสาหร่ายเหรอใช่สาหร่ายหรือเปล่าวะลองกินได้ไหม
Demon Herring อะไรสาหร่ายเอง
<laughs> ผมได้อะไรไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยกินแล้วหายใจใต้น้ำได้ตลอดชีวิตเลยอ่ะ
โอ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ย
อุ้ยปลาอะไรอ่ะปลาปีศาจปลาบึกยักษ์ปลาบึกปีศาจ
ไม่มันคือเหมือนมันเหมือนเป็นแบบว่าหอยหอยทะเลเหรอ
อ๋ออันนี้หอยเหรอ
หอยป่ะ
ตัวมัน มันเป็นปลา
เนี่ยเนี่ยดูดิ
เนี่ย โอ้ว่าเหมือนหอยเลย
โอ้ยไปไหนน้องอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ปลาตัวแรกที่ยังเลี้ยงไว้มันไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นดิมันหายไปไหนแล้ววะ
โดนกินไปแล้วหรือเปล่า
เก็บไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ
ได้เลยเพื่อตัวสองน้องซูซูโรซูโรปาโกโฮซูโรไม่เคยตกน้ำ
โย สวิงไปแล้วอุ้ยสนุกว่ะคอนเทนต์นี้เอาเรื่องมันอยู่มันอยู่มันอยู่อุ้ยปลามาอย่างไว
เฮ้อ
อุ้ยหลังไอ้ไฟตัวอะไรเพื่อนด้านหลัง
อะไรอะอะไรอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูล็อบสเตอร์
ไม่ใช่หรอ
กูล็อบสเตอร์เรา
มันคือตัวปลาตาเดียวอะ
เฮ้ยฮะ ปลาตาเดียวไอ้ชิคชังเกิลฟิชฟิกก็ น้ำน้ำลายกระเด็นหมดเพื่อน
โอ้ยทำไมกูไม่ได้เคลียร์
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่เอาไปเก็บหรอไอ้
โอ้ยว้าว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 
ไม่เท้าเอาไม่เอานี่ไปเก็บหรอ
โอ้ยตัวอะไรอ่ะใครรู้ชื่อคอมเมนต์บอกหน่อย
ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเอาตัวนี้ก็ได้เอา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 ไปเฮ้ไปไปไป
เออไปไปไป
เอาเรื่องเอาเรื่องตัวสองของเรามาแล้วสองคอลเลกชัน
เอาว่า
มาแล้วว่ะคุณผู้ชมนี่แน่เอาวางไว้เลยมาว่ะมาว่ะไอ้ฟ้า
<laughs> ดีดีเป็นดี
เดี๋ยวเราเก็บปลาเยอะๆเราเอาไปขายเว้ยอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยรอบนี้ <laughs> ตกเลย ผมว่าเบ็ดตกปลานี้มันแบบว่ามันแบบว่าอาจจะตกปลาได้ไม่ค่อยดีหรือเปล่าได้ของไม่ค่อยแลอะไรเงี้ย
เออมันเป็นเบ็ดตกปลาคุณภาพถูกไงเราต้องหาเบ็ดตกปลาที่เป็นคุณภาพดี
มือนี่ไงดีแน่รอบนี้ ปั๊บวัด
โอ้ my god อ้าว
เอ้าไอ้ตัวเพื่อนเราไป ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะหอยทาก
หอยทากเหรอ
หอยทาก
โอ้ยตัวยังใหญ่เลยตัวยังใหญ่เลยใหญ่ใหญ่จริงเพื่อน
หอยทาก
ฆ่าเลยแล้วกัน
อ้าว
What
หอยทาก
ดูผมได้เนี่ยอะไรมาเนี่ย Angel Tooth แล้วก็มีอ๋อมันคือเหยื่อ
เอ้ยเทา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 
ว่า
หันมาหันมามา
แป๊บนึงนะเพื่อนอย่าเพิ่งหันเราคาบของได้เปล่า
เฮ้ยครับของได้ด้วยเหรอ
กำลังลองอยู่น้อง เออยังไงวะอย่างนี้ป่ะล้อมรอบด้วยฟัน โอ้ my มาแล้วเพื่อน
อะไร
นิวเบ็ดตกปลาสีเทา
เฮ้ยอยากได้เลยเฮ้ยเทาเทาเทา
อะไรน้อง
หอยทาก
ทำไม หอยทากทำไม
หอยทาก
พูดเพื่อ อยากรู้ว่าอันใหม่เนี่ยทำอะไรได้ อุ้ยทุกคนว่าอันนี้มันจะดีขึ้นป่ะมันมีมันมีแบบว่าแครอทอยู่ในมือด้วยนะเห็นป่ะไอ้ฟ้า
เฮ้ย แองเกิลรอดเอ้า
โอ้โย
เฮ้ย
โอ้โย
เฮ้ยมันมันมีเหยื่อ
มันมีเหยื่อมาให้เราเว้ย
เฮ้ยปลามันกินเนื้อดีกว่าปลาอะไรวะเนี่ย
เออวะปลากินเนื้อ แย่แล้ววะเพื่อนมันจะมันมันจะอันตรายไหมเนี่ย
เดี๋ยวปลาปลาปลากินเนื้อ มันมันอาจจะไม่ได้ออกมาแค่ตัวเล็กๆก็ได้นะเว้ยเพื่อน
ไอ้ฟ้าดึงเลยเพื่อน
อ้า อ้า
โอ้โอ้โอ้ ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ my god ปลากินเนื้อไปล่ะ
เราเป็นตาเหรอ
เออจับไปเลี้ยงดิเพื่อน
โอ้ว้าว เราเป็นตา
โอ้ my god จับลาวินตาลได้หรือมันบ้าแล้ววะเนี่ย
อู้สวยว่ะเพื่อนสวยสวยจัดสวยจัดเลยสวยจัดเลย
สวยเหรอวะเพื่อนมันสวยใช่ไหม
เออนี่ไงเอามาลงนิดลงบ่อเลยโอ้ยผู้รับเหมาชอบแน่บอกเลย
เออ เออ
อืม
เออกูตกต่อเลยแล้วกัน
อืม อืมตายตายเราเป็นตาลตายอุ้ยอุ้ยฟ้า
อ๋อ
ข้าเราเป็นตาลได้เนื้อ ไปกินก่อนเพื่อนไปกินก่อนไปกินก่อน งำงำโอ้ หลอดเลือดเพิ่มไอ้หนุ่ม
โอ้ my god เนื้อเราวิจารเพิ่มหลอดเลือดให้เราตอนนี้เราก็มีเลือดเยอะขึ้นแล้ว
อย่า บอกแล้วเพื่อนเบ็ดต่อปลานี้มันอัปเกรดมันดีไงดีจัดเชื่อยังเชื่อยัง
เชื่อแล้วเพื่อนเอาเนื้อมันล่อ โอ้ต่อไปบุ๊บคงไม่โผล่มาเนาะ
ไม่น่าเพื่อนไม่มีล็อก
เออไม่มีหรอก
เลื่อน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 เลยตกตกเนี่ยตกเนี่ย
เลื้อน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  เออไม่มีไม่มีฮะ
ไอ้ฟ้า กล่องอะไรด้านล่างไปเอากล่องดิ
เฮ้ยกล่องเหรอกล่องส่งส่งสมบัติเด็กดอทะเลเหรอ
โอ้ ได้เหมือนกัน โอ้ย
โอ
เอ้ยวางเลยเพื่อนเองวางเลยเองวางเลยไอ้ฟ้า
้ย เออวางไม่ได้อะเพื่อน
ทำไมวางไม่ได้อ่ะ อู้
โอ้
อู้มีปีกกล่อง
กล่องปีศาจ
กล่องมีปีกอะกล่องปีศาจอะ
กล่องปีศาจได้ใส่ของไว้เลยเอ
แล้วไงอะ มีอะไรออกมาไหมอะฮัลโหลฮัลโหลฮะ
อ เออ
ฮัลโหล
ปีศาจโคโนฮาโคโนฮา
ฮัลโหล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 
เฮ้ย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  วู้
What
ก็ปีศาจ
ว้าว ว้าว
โอ้ยทำ โอ้ตอนนี้ตอนนี้ดิฉันเหมือนแม่สีเรือนเลยเอ้ย
ไอ้พ่อไหนเราเอาเกมมาดิเอาเกมมาดิเพื่อน
โอ้ my god เองได้ชุดอะไรนะโคตรเท่เลยเพื่อน
ชุดดำน้ำ
เอาว้าทีนี้เราก็ดำน้ำได้แล้วโอ้
ว้าวว้าวทำได้อย่างนี้ดิดำน้ำเท่เท่เท่
โอ้ยไม่ได้เกดิ
อารมณ์ประมาณว่าเราจะปลดล็อกด่านต่อไปแบบว่าไปตกปลาใต้น้ำใต้ทะเลอย่างนี้เลยไหนใช่นะ อ๋ออ๋อ
อู้อู้ปลาขึ้นมาแล้วนี่คือปลาซูโรสีลุง ตัวราคาเป็นล้าน
ตัวราคาหนึ่งบาทไอ้ตัวเนี้ย
อ่ะ
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยเราต้องอัปเกรดมงบ้านด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะจะไม่ได้
เออมันอาจจะตกได้ปราสาทใต้น้ำขึ้นมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เลยแต่ปลามาแล้ว หุยอ่ะหุยเลยหุยหุยเลยหุยหุยเลยหุย หุยปลาอะไรอ่ะปลาบุมอะไร
มันเหมือนเหมือนโปเกมอนเลยเพื่อน โปเกมอนมาเนี่ย
ไอตัวนี้มันตัวเล็กอ่ะไม่ชอบเลยฆ่าเลยแล้วกัน อ่า
โปเกมอนทำอะไรผิด
ปลาตัวเล็กไม่มีอะไรเลยเอาตัวใหญ่หน่อยแล้วมึงไม่เปลี่ยนเหยื่อบ้างเหรอมึงใช้แค่แต่สเต็กเนี่ยเพื่อน
มึงก็ใช้แต่สเต็ก
เอาดิไอ้ฟ้ามาหน่อยเออเบ็ดมาแล้วไอ้ฟ้าดึง
มาแล้ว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 วู้
เอออุ้ยอุ้ยโหดึงแรงมากไอ้หนุ่ม
อะไรอ่ะ
อยู่ด้านหลังอะไปด้านหลังแล้วอะ
วู้ไอ้เท่า
ได้น้อง เออโอ้โอ้
กูได้ปลาปลาเคฟิส โอ้โห อะไรอ่ะกบพันปีเหรอกบใต้น้ำเหรอ
ตัวอะไรไม่รู้อะ ตัวโคตรใหญ่อะฆ่าเลยแล้วกันมา
อย่า
มา
เวลมันออกจะน่ารัก
อืม น่ารักไม่ชอบพี่ไม่ชอบเพราะอะไรพี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบ
โอ้ไม่นะเจ้ากบพันปี
ผมมันชื่อว่าการละปะการละปะเอ้าเอ้าปลามึงตายเหรอ
อ้าวปลากูตาย
ไอ้นี่ชื่อใบปลาตาบอด เราได้เราเป็นตาเลยต้องหาอุปกรณ์นึงไม่เจออุปกรณ์ในการฆ่ารีเปอร์นะเว้ยเนี่ยไหวไหมเนี่ย
เออไม่ไหวแล้วเนี่ย
อุ้ยมาไวมาไว โอ้ โอ้ bro ตัวอะไรอะ bro เอ๊ เอ้ยปลาตัวนี้อุ้ยใช้ได้ อุ้ยผมเอาไปเก็บก่อนนะปลาตัวนี้ดีปลาตัวนี้ดีปลาตัวนี้ดี
เดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้มันใหญ่กว่านี้ก็ไม่เก็บเลยไปเก็บตัวอะไรก็จ้อยร่อยเนี่ย
ตัวนี้แหละของดีเพื่อนเว้ย้
โอ ยฆ่าทิ้งดีกว่า
สามตัวแล้วเว้ยที่เรามีในคอลเลกชันพร้อมขายพร้อมขาย
ใช่เหรอวะ
เออของดี
คิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะโดนไอ้พวกกินเหลือตัวเดียวนะ
ไม่มีนะตัวเดียวอะไรอ่ะเลื่อน
ดูเอาดูเอา โอ้ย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 อย่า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 อืมตุกติกนะเอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปกินเบ็ดเดไปกินเบ็ดเด
เออเออไปกินเบ็ดอะโอเค <laughs> เออขวางขวางทางเบ็ดขวางทางเบ็ดนี่เป็นไงเป็นไงอ้าว
โอ้ง่ายสบายผมได้อะไรวะอะไรมันลอยไปด้านหลังเมื่อกี้ได้เรือเหรอ
ฮะ
กูได้เรือโอ้ไอ้ฟ้าเอาหน่อยดีตกปลาหน่อยเบ็ดไม่กินเบ็ดเบ็ดเบ็ดไม่กินปลาไม่กินเบ็ดเองเลย
เออนั่งเรือตกปลา ตกอยู่เนี่ย โอ้ยมันของดีต้องใจเย็นๆนะมันตัวใหญ่ไง
อุ้ยมาแล้วน่ากินอีกแล้วของผมนะมาอีกแล้วอุ้ยว้าว
อะไรอะปลากระเดือกอะ
ตัวอะไรอีกแล้วนี่ โอ้ตัวเล็กเกินไม่ชอบ
เฮ้ยมาแล้ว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  โอ้ย
โอ้ตัวเดิมมะเนี่ย
ปลากระเดือก
โอ้สีเหมือนกันเลย เผ่าพันธุ์เดียวกันมั้วะ
เออตกต่อดีกว่า
มามาโว้ย กินแล้วเจ้า ฮะ มึงอะไรเนี่ย มึงมึงตัวอะไรเนี่ยเพื่อน
สุดยอดเพื่อนสุดยอดที่สุด
กูตกได้หมูเหรอ ไอ้ป้ามึงหมูเหมือนกันไหมนะหมอ
อะไรวะเนี่ย
หมูมันเป็นสัตว์น้ำตอนไหนนะเฮ้ยเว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 ้ยดึงเลยโซ
อู้อ้าวอ้าวอ้าวมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วปีศาจปีศาจปีศาจปลาปีศาจ
โอ้ ไอ้ตัวตัวอะไรอะเพื่อน ตัวอะไรเนี่ย อ๋อนี่มัน Infected Sea นี่ โอ้โหตัวนี้โคตรอันตรายมาดิ
โอ้ไม่ จับ จับมันจับมันไปเลี้ยงไปแล้ว
อืม Infected Sea อย่างนั้นเหรอไอ้ฟ้าฆ่ามันดิเพื่อนอืมตายตาย
ได้เลยเพื่อน กินข้าวหิวก่อนเพื่อน
ตาย โอ้
กินข้าวหิวอยู่
โอ้
นึงนะกินกินกินหิวกินหิว
โอ้
มันตายยังเพื่อนมันนึงนะ
มันตายแล้ว ผ่านไปสิบนาทีผมและซูโรเราสองคนได้ร่วมมือกันสร้างเรือขนาดยักษ์ขึ้นมาเพื่อรองรับปลาที่ใหญ่กว่าเดิมเอาละบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยจะตัวไหนก็มาเหอะให้เลยเมกาโลดอนอ่ะมาเลย
มาเลย
ดูดิ คือนี่เราเมียสาหร่ายด้วย <laughs> ดึงเลยเพื่อน
เออไม่ได้เลยเพื่อนเลยไม่ได้อะไรเลย
เอาดีๆหน่อยดิ
ในดงสาหร่ายมันนึกว่าจะมีปลาปี
โอ้ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะคุณผู้ชม
มันน่าจะเป็นปลาที่หายากเมื่อสามพันปีก่อน
ไม่ค่อยไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่
ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่
แน่ เออแต่ตัวนี้แหละเพื่อนดึงมา ว้าวฉลามหัวคอนเหรอ
อ้าว หัวคน
โอ้ตัวอะไรเนี่ยไอ้หนุ่ม มาแล้วเหมือนกันโอ้ว้าว โอ้ว้าว หัวคอน หัวครอน
หัวคอนหัวคอน
ไอ้ฟ้าทุบบล็อกให้หน่อยเพื่อนขึ้นมาได้
โอ้ย
เอาเอาไว้นี่แล้วกันเออ
หาทางจับไม่เจอจับใต้ท้องเรือเลยแล้วกัน
เออ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่เดี๋ยวสร้างบันไดให้
เอาว่ะฉลามหัวค้อนน่าจะขายได้ราคาแพง เฮ้ยอ่ะ
เออฉลามหัวแน่ ได้แน่นอน
ชึบยะยึบยับชึบชับชึบชับทุกคนว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้ตัวอะไรผมว่าบู๊บ อ้าว
โอ้ไอ้บูมเองจ้ะเออบูมเอง
ตัวตัวอะไร
ไม่จะจับทำไมเนี่ยอันนี้อันนี้น่าจะ
แมงกะพรุนเหรอ
แมงกะพรุนหัวค้อน
แมงกะพรุนตัวสีม่วงซะด้วย
เออ
อาจจะเป็นตัว limited หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ limited มันต้องตัวสีทองไม่ใช่หรอเคยกินเปล่าปลาปักเป้าสีทองอ่ะโคมัตสึเป็นคนแรก
ฮะ ไข่แร่นะ
โคมัตสึไงโทริโกะไง
โอ้ย โอ้
โอ้ย
ยล็อบสเตอร์
โอ้ย โอ้ยกุ้งกุ้งกุ้งแดงกุ้งแดง
ผมล่ะผมบ้างมาแล้วมาแล้วผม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 แล้ว ล็อบสเตอร์ยาฮู เอาเรื่อง ตัวโคตรใหญ่เลยสูดูดิ
โอ้ เออล็อบสเตอร์สีแดงแรงฤทธิ์ไม่แรงได้ไงไม่แพงได้ไงไม่แกงได้ไง
อุ้ยเอาว่ะคุณผู้ชมผมว่าอีกหนึ่งนี่คือเราใกล้ความเป็นจริงแล้วนะ
เออความเป็นจริงที่ว่าเราจะได้ปลาพันธุ์หายากไปขาย
แน่นอนอยู่ว่าเพื่อน
เออ
เอาว่ะ
เออ
อุ้ยเริ่มดีเริ่มดีเห็นไหมเราเปลี่ยนเราเปลี่ย่นเรือปุ๊บดวงดีเลย
ใช เออความเป็นจริงที่ว่าเดอะบุ๊กมันกำลังจะกินพวกเรากลางทะเลไม่ไม่เป็นมันมันเป็นเรื่องงม
โอ้ย
อ้าว
โอ้ยตัวอะไรอะ
คือปลาอะไรไม่รู้อ่ะปลาเบิดปลาฉลามเลยแต่ตัวดำเมี่ยมเลยอาจจะเป็นฉลามดึกดำบรรพ์
ไม่ผมว่าไม่ใช่หรอกเว้ย
จากเป้าเมกาโลดอนน่ะ
เอาในในในปลาแล้วปลาแล้วว้าว ว้าวฉลาม โอ้ my god นี่มันฉลามสายพันธุ์อะไรเนี่ย อุ้ยตัวสีดำเลยอุ้ยของดีจัดเอามาวางเลยนี่แน่ เรามีหลายคอลเลกชันแล้วฉลามหัวโคนฉลามแบบว่าตัวสีดำเอาละ
โอ้
เราสองคนตกปลาได้โคตรดีเลยทุกคนเป็นไงว่าไหม
ใช่เราสองคนตกปลาได้โคตรดีไม่มีใครตกปลาดีเท่าเราแล้วตกปลาดีกว่านี้ก็คงเป็น ปลาที่ตัวใหญ่กว่านี้
อืมกินเบ็ดดึงมาเลย
อ้าว
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
แมงกะพรุนสีม่วง
ใช่เหรอแป๊บนึงนะมันดูไม่เหมือนแมงกะพรุนเลย
ให้เรา ให้เราก่อนตกต่อไปกูมีเรื่องจะให้ช่วยว่ะ
ช่วยอะไร
จับไปพวกนี้ลงไปในท้องเรือเนี่ยกองกันตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวกองเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ เน่เน่เน่มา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  มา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  ผมพอเปลี่ยนเรือแล้วผมเบ็ดมันมากินช้าเหลือเกินอ่ะเหยื่อกินอย่างช้าเลย
โอ้เมื่อกี้ยังบอกกินไวอยู่เลยแต่โทษทีเหยื่อมันมากินแต่เบ็ดผม
อืมอืมมาแล้วเนี่ยแมงกะพรุนก็แย่แล้วปลาหมึกเว้ยออโตพุช
โอ้ my god ด็อกเตอร์ออโตปัส
อุ้ยโอ้โหแต่ว่าเท่นะเว้ยดูดิทุกคนว่าเท่ไหม
เออมันใส่เป็นหมวกเลยอะว่าใส่ไว้อย่างนี้แหละเท่ดี
เออว่าเท่ดิโอ้โหอย่างบังอะ โคตรบังเลยป้า
เออ อาบังอาบัง
โอ้ยโอ้โหบังจัดเลยผมอยากตกปลาแบบได้แบบว่าแบบพวกไดโนเสาร์อะมีป่ะ
เออขอปลาไดโนเสาร์ <laughs> หายากศูนย์พัน
แบบว่าเอาไดโนเสาร์คืนมาเอาคะแนนไดโนเสาร์คืนมา
เอาคะแนนไดโนเสาร์คืนมา
เอาไดโนเสาร์คืนมา
เอาไดโนเสาร์คืนมา
มึงโดนล็อบสเตอร์ตีตายเนี่ยนะ มึงเสียชาติเกิดจัดเลยเพื่อน มึงต้องกินล็อบสเตอร์ดิ
ล็อบสเตอร์ตบตาย
อุ้ยไม่ได้เรื่องเลยอ่ะดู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 คุณผู้ชมดูดูปลาปลาแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันลำเอียงเว้ยมันจะไปกินหอยฟ้าก่อน
เออ เออใช่ใช่ใช่ แต่ปลานี่ไม่ค่อยอยากตกนะเรา
ทำไมอ่ะ
อยากอยากเลี้ยงทีเล็กแค่นะเอาคะแนนขึ้นมา
ตกแป้งเลยว้าว ตัวไร
ตัวอะไรอะปลาสีลุงอะปลาเยลลี่ในตำนานอะ
ทูน่าทูน่าของดีเพื่อน
อุ้ยทูทูน่าสีลุงไงในที่โทริโกะไปกินน่ะ
สวยว่ะอุ้ยอุ้ยผมว่าเรามีของเยอะนะเราขับเรือกลับแม่น้อง
เออขับเรือกลับดีกว่าเออเราได้ราชาทูน่ามาแล้วตัวนี้ขายได้ประมาณสามร้อยล้านเยนเลยนะ
ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งแล้วกันโอ้ยลองเปลี่ยนเปลี่ยนที่ตกดิมาตกตรงนี้ดิเพื่อนตรงนี้แบบสาหร่ายเต็มเลยเหลือแค่ตัวแรกเราเอาของไปขายค้าของซื้อของแล้วลุย
เออดีดี เออไปขายครับของดีกว่า
มาดิโอ้โหบ่อน้ำต้องกว้างมากินหน่อย
เออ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 สัญญาณสัญญาณมาแล้วสัญญาณมาแล้ว มาแล้ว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 
มาอบ
โอ้ย
What the fuck
โอ้ยอย่าจับผมโอ้ยอย่าจับผม
มาจ้าเหรอ
โอ้ my god เราได้แกปาจาเหรอเนี่ย
เอลแกนมาจ้าว้าวตัวอย่างใหญ่เลยดูเพื่อน
เออชื่อมันเหมือนแบบอาจารย์สอนวิชาศาสนาเลยอะ
โอ้โหเป็นไงของแล้วให้เรารอรอได้ของดีเลยเพื่อน
โอ้ my god ปลาเต็มท้องเรือเลยปลาพวกนี้มีความสามารถพิเศษไม่ต้องหายใจใต้น้ำ
เออเออว่ะเออเพิ่งสังเกต
โอ้สุดยอดเลย
ไปกลับกลับเรือกลับขับเรือกลับขับเรือกลับไปขายของ
เออเออ
ทุกหน่วย stand by ทุกหน่วย stand by ตอนนี้เราสองคนกำลังดำน้ำดิ่งพระสุธาลงไประดับน้ำความลึกที่ หนึ่งพัน เมตร
โอเคเข้าใจแล้วตอนนี้เราอยู่ในระดับสามร้อยเมตรข้างหน้าพบเป้าหมายแล้วมีปะการังและฉลามเมกะโลดอนเพียบเลย
ทำไมมันเยอะขนาดนี้หรือว่ามันกำลังปกป้องอะไรบางอย่างอยู่
มันอาจจะกำลังปกป้องอะไรบางอย่างไม่ให้เข้าไปในเขตหวงห้ามนี้แต่ชุดดำน้ำเราออกแบบมาให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมันเลยไม่ทำร้ายเรา
ว้าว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 ดูพลังของติวเดนเรนโบว์
โอ้ my god ด้วยพลังของตีเดนเรนโบว์ทำให้เรากลายเป็นราชาแห่งท้องทะเล
ว้าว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 
โอ้ my god ที่นี่ที่ไหนเปิดที่นี่สถานที่ราชดา
โอ้ว้าวว้าวว้าว เราเจอ Reaper เราเจอ Reaper เจอ Reaper ทุกหน่วยยิงยิงได้
โอ้ยิงได้
เย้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  Reaper ไอ้สู้ระวังเพื่อนสู้มันสู้
เออซูโรสู้ไม่ได้เลยซูโรซูโรจะตายแล้ว
Reaper Reaper สวยสู้แทงมัน
ไม่ ซูโร
ตาย Reaper ตาย
ซูโรกำลังโดนปักคอ
Reaper ตายแล้ว
โอ้ Reaper ตายแล้วตอนนี้เราทำภารกิจสำเร็จแล้วเรากอบกู้มนุษยชาติให้พ้นจากภัยหายนะท้องทะเล
ไหนมัน drop ของแล้วไหม Reaper เข้าตัวไหม
ไม่มีอะไร drop มาเลย
เออ
Reaper สร้างแล้วเปลี่ยน
มีมีมีแน่นอนมีแน่นอน
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
โอ้สวยกลับขึ้นไปเลยโอ้ยคนลำบากลำบนแต่ว่านี่คือสิ่งที่ผมได้มาจาก Reaper Fish ตะกี้นี้ไอปลา Reaper มันเป็นโครงกระดูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนดูดิ กินได้ด้วย
ผมโอ้
อ้าว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อะไรอ่ะกินอะไรอ่ะหนูกินอะไร
พี่กินอะไรไม่รู้พี่แต่ว่าผมอยากทำอย่างนี้กับพี่มากเลย
ทำอะไรอ่ะจะทำอ้า
โอ้ค้างโอ้ตายเรียบร้อยเกมแคสเลย ลาขาด
เลิก